เบ๊นโบ๊ทมาแล้วครับ
เป็นโบทเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกันทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เบ๊นโบ๊ทเป็นเด็กดี
ใช่แล้ว วันนี้เสนอตอนวันวาเลนไทน์
นี่นี่นี่พรุ่งนี้ก็ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะป๊อกตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ฮะ อ๋อ
ฮะวันวาเลนไทน์แล้วไงอะฮะ
อืมนั่นนะสิป๊อกไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นตรงไหนเลยนี่นะ
จริงด้วยอ่ะ
ตื่นเต้นสิก็วันวาเลนไทน์นะคนที่เขาแอบชอบกันนะเขาจะมาบอกรักกันแล้วก็เอา
ฮะ ฮะ ฮะ
เออ
ช็อกโกแลตหรือของขวัญมาให้กันด้วยไง
โอ้
โห
เอ อนี่อย่าบอกนะว่าป๊อกหวังว่าจะมีคนเอาช็อกโกแลตมาให้ป๊อกอ่ะ
โอ
อืมจริง้
ฮะ
ก็ไม่แน่นะคนหล่อๆอย่างป๊อกอะ
ด้วย
อ
อาจจะมีคนมาแอบชอบอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
ี
นี่นี่นี่ป๊อกไม่เฉพาะคนที่แอบชอบเท่านั้นนะคนที่เป็นแฟนกันน่ะเขาก็เอาของขวัญหรือว่าดอกไม้มาให้กันด้วยนะรู้หรือเปล่าล่ะ
ฮะ เอ
อืม
ฮ
อ
อื
ะ
<laughs> จริงด้วยมีแฟนแล้วได้ของขวัญเหรออืมมีแฟนนี่ก็ดีเหมือนกันเนอะ
อฮึ
อืมใช่ใช่ใช่
อืมอืมจริงจริง
<laughs> ดีจัง
ดีจริงๆ
ด้วยเออ
เลย
ดีจริงๆเลยนะ
เออเออแล้วป๊อกจะหาใครเป็นแฟนดีล่ะ
ฮะ
เอ๊ะใครดีนะ
ใครเหรอ
อะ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  ป๊อกนึกออกแล้วเออนี่เบนเบนเบนมาเป็นแฟนป๊อกไหมอ่ะ
ฮะใครเหรอ ฮะ เอ้ยไม่เอานี่ป๊อกเพี้ยนไปแล้วเหรอผู้ชายเป็นแฟนกับผู้ชายไม่ได้หรอกเบนไม่ใช่ตุ๊ดนะจะบอก
โอ้เอ
อืมนั่นนะสิ้
ให้
ย
อ่าแนนไงล่ะแนนเป็นผู้หญิงด้วยนี่นะ
เออใช่
อ่าใช่
ใช่ล่ะ
แล้ว
แล้วอ่า
เออ
เอ๊ะแต่วันนี้แนนไม่สบายไม่มาโรงเรียนด้วยนี่ฮะ
เออจริงด้วยอ่ะ
อืมเอองั้นงั้นป๊อกไปเยี่ยมแนนที่บ้านดีกว่า
อ่ะ
อ่ะ
อ่
ไปด้วยไปด้
อ่ะ
า
วยไป
โบ๊ทไปด้วย
ไป
ด้วย
คนดิไปด้วย
เลย
ไปด้วย
คน
เออกินยาขวดไหนก่อนดีนะ เอ๊ะนี่ยาแก้ไข้กินหลังอาหารแล้วนี่ก็ยาแก้อักเสบกินหลังอาหารเหมือนกันโอ๊ยปวดหัวจริงๆเลยเลือกไม่ถูกแล้วอะโอ๊ยไม่อยากกินยาเลยอะ
อ่าแนนจ๋าแนน
โอ๊ ย ฮะ
อ่าโบ๊ทมาแล้วเออโบ๊ท
จ๋าแนนจ๋าป๊อกมาแล้วจ้า
ฮ่าเบนก็มาเหมือนกันสวัสดีจ้ะแน
ก็มาด้วยเหมือนกัน
สวัสดีจ้าฮะ
น เออแนน
เออ
อืม
กำลังกินยาอยู่เหรอ
เออคอยยังชั่วแล้วเหรอแน่นะมานี่เดี๋ยวโบ๊ทจะอ่านนิทานให้ฟังดีกว่านะจะได้ดีขึ้นเออเอาเรื่องไหนดีนะ
นั่นนะดีฮะ เออ เอ๊เบนว่า
อ่าเอาเรื่องหนูน้อยหมวกแดงก็แล้วกันนะแนนนะ
เบนว่ากินขนมดีกว่านะแน
เออเรื่องนี้ดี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 
น อย่าไปสนใจโบ๊ทเลยเดี๋ยวเบนจะป้อนให้นะ
ป๊อกว่ามาฟังป๊อกเล่านิทานดีกว่านะนะแนน
กินขนมดีกว่านะ
อ่า
เอาขนมขนมเอา
กาละครั้งหนึ่งมีพ่อแม่มีลูกชื่อนายเต่านายเต่าเป็นคนขี้เกียจเหลือเกิน
อ่ะอ่ะโอ๊ย อ่ากินขนมนะแนนนะ
อยู่มาวันหนึ่งพ่อก็ชวนเต่าไปตัดฟืน
โอ๊ยอะไรโอ๊ยเมื่อยไหมดูสิจะไปเยี่ยม
นายเต่าเป็นคนเจ้าเล่ห์แถมยังขี้เกียจอีกด้วย พอไปถึงก็อ้อยอิงไม่อยากตัดฟืน
แย่จังเลยโอ๊ย
หนูน้อยหมวก
แล้ว
โอ๊ย
แดง
ก็พูดขึ้น
โอ๊ยโอ๊ย
นายเต่า
เมื่อยมากโอ๊ยอะไรกันเนี่ย
กับพ่อ ก็ถกเถียงกัน
ฮะนี่มัน
เออ
อ๋อ
อะไรกันเนี่ยวุ่นวาย
ฮะ
ฮะ
จริงๆเลยแนนชักปวดหัวจี๊ดๆแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
โอ๊
โอ้ย
ย
นี่เลย
แย่จังเลยอะดูสิ
หนูน้อยหมวกแดง
เฮ้ยเหนื่อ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 ยเบ๊นโบ๊ทนี่วุ่นวายจริงๆเลยไปอาบน้ำนอนดีกว่า เฮ้ยแย่แล้วเราลืมขอแนนเป็นแฟนเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องโทรหาแนนซะแล้ว อืม เบอร์บ้านแนนเบอร์อะไรนะ
เอ้ยพวกนั้นเป็นอะไรกันนะแปลกจริงๆเลยเฮ้ยพักสักงีบดีกว่าเนอะ เอ้ยเอ๋ใครโทรมาสวัสดีค่ะบ้านแนนค่ะ
แนนเหรอป๊อกเองนะแนนมาเป็นแฟนกับป๊อกนะ
ฮะอะไรนะป๊อกแฟนเหรอฮะ
นะนะแนนนะแล้วพรุ่งนี้เอาช็อกโกแลตกับขนมหรือมาให้ป๊อกด้วยนะสวัสดีก่อนนะที่รักจุ๊บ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 
ฮะ เฮ้ยอะไรของป๊อกเขานะเนี่ยมีจุ๊บจุ๊บด้วยอี เอา ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยฮะเอารับก็รับ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีแนนพรุ่งนี้แนนเป็นแฟนกับโบ๊ทนะ
อ่าสวัสดีจ้า ฮะ
ให้โบ๊ทด้วยนะ
ฮะแฟนบอสเหรอ
อืมใช่แล้วแค่นี้นะสวัสดีแนน
ฮะ อ่ะอ่ะอ้าวอ้าววางไปซะแล้วอ่ะบอสอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยแล้วนะโอ้ยใครมาใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยแย่จังเลยอะสวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีนะนี่เบนนะเรามาเป็นแฟนกันนะพรุ่งนี้เอาของขวัญมาให้เบนด้วยนะบ๊ายบาย
ฮะ ฮะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงไปหมดแล้วนะโอ้ยมีแต่คนจะให้ให้เราเป็นแฟนอยู่ได้เนี่ยโอ้ยแย่จังเลย
เฮ้ยช้าจริงๆเลยเมื่อไหร่จะมานั่นเนี่ย
เออ เอะวันนี้นะต้องเอาของขวัญมาให้เบนแน่เลยฮ่
เอ อ
อืม
ฮะ
า
ใครบอกแนนต้องเอามาให้ป๊อกสิก็ป๊อกนะแฟนแนนต่างหาก
เฮ้ยใครใครกันเป็นแฟนแนนบอสต่างหากที่เป็น
ฮะ เบนแฟนแนน
ป๊อก
แฟนแนนนะ
ป๊อกแฟนแน
ใช่เบนแฟน
น
บอสต่างหากบอสตัวจริงเลย
ป๊อกคนนี้แหละแฟนแนนแน่ๆเลย
บอสก็มั่วแล้วเบนมั่วแล้ว
โธ่ เอ้ยบอกว่าป๊อกแฟนแนน
แนนแฟนเบนเอา
เฮ้ย
อ่ะอ่ะแน
เอาอะไรกัน
นโอ้แนนเอาช็อกโกแลตมาให้ป๊อกหรือเปล่า
อ่าแนนมาแล้ว
ฮะ
ฮะ
ช็อกโกแลตอะไรหรอฮะป๊อก
อ่ะแล้วของบอสล่ะฮะแนนของบอสล่ะ
อ้าวแนนไม่ได้เอามาให้ป๊อกหรอกเหรอเนี่ย
อ่ะเอา เออ
ฮะ
เออแล้วของเบนน่ะ
โธ่เอ้ย
ฮะของเบนล่ะ
ของบอสล่ะของบอสต่างหากล่ะแนนเตรียม
โธ่แนนนี่แย่
เออ
มาใช่
จริงๆ
เออคือ
ไหม
เลย
แนนแนนไม่ได้เอาอะไรมาให้ใครทั้งนั้นล่ะ
หา
โอ้โห
เออ
อะไร
เอ้ย
จริงๆนะ
กันนะแน น
โธ่แนนนะแน
โถ่เอ้
โอ้
น
ยแย่จัง
ยแย่จริงๆ
ทำอย่างนี้ได้
เลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ยังไงแนนนี่แย่จริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ออุตส่าห์นั่งรอนะ
เลยอ่ะ
โธ่เอ
เนี่ย้
เออ
ย
โถ่เอ้
จริงด้วยอ่ะ
ย
อ้าวโวยวายอะไรกันจ๊ะเด็กๆฮะเสียงดังลั่นเลยอะ
ฮะ ฮะ
ก็แนนนะสิคะไม่ยอมเอา
ฮะ
ฮะ
ช็อกโกแลตมาให้ป๊อกเนี่ย
เอ๊ะแล้วต้องเอาช็อกโกแลตมาให้ป๊อกทำไมล่ะจ๊ะครูสงสัยจริงๆเลยนะเนี่ยฮะ
อะไรกัน
ก็วันนี้วันวาเลนไทน์อ่ะแนนเป็นแฟนป๊อกแนนก็ต้องเอาช็อกโกแลตมาให้ป๊อกสิครับเนี่ย
เออ
ฮะฮะ
โธ่
เด็กๆจ๊ะแนนไม่ได้เป็นแฟนใครสักหน่อยแนนก็
เอ้ย
ฮะ
เป็นเพื่อนกับพวกเราทุกคนต่างหากล่ะวันวาเลนไทน์ไม่เฉพาะต้องเป็น
ฮะ
โอ้
ความรักแบบแฟนเท่านั้นนะจ๊ะ
อ่า
อืม
รักแบบไหนก็ดีทั้งนั้นแหละจ้า
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เองป๊อกนึกว่าเฉพาะคนที่เป็นแฟนกันนะเนี่ย
อ่า
อื
อ่า
ม
นี่เป็นเด็กเป็นเล็กอยากจะมีแฟนได้ยังไงอะฮะ
แล้วการแสดงความรักก็แสดงได้ทุกวัน ไม่เฉพาะแค่วันวาเลนไทน์เท่านั้นหรอกนะจ๊ะเด็กๆ
ฮะ
อ่าโอ้อดได้ของขวัญเลยอ่ะ
อ๋อ อืมนั่นนะสิเบน
หืมนี่แนนน่ะเตรียมดอกไม้มาให้คนละดอกเป็นความรักจากเพื่อนจ้า
ฮะ ฮะ ของเบนโอ้โห
อ๋อขอบใจนะแนนนะ
ขอบใจมากเลยนะแน นโอ้ใจดีจริงๆเลย
โหดีจังเลยฮะมีให้เบนด้วยอ่ะ
โอ้โห เออ
โอ้แต่ป๊อกก็อยากได้ช็อกโกแลตมากกว่านะ
ฮะ โห
โอ้
ป๊อกนี่เรื่องมากจริงๆเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ ป๊อก <laughs>
จริงด้วย ได้
จริง
หิวอีกแล้ว
ดอกไม้ก็
นี่
ล่ะสิเนี่ย
ดีแล้วนะ
เหรอฮะ
<laughs> อืม
ของกินนี่เหรอป้องฮะ
ขนมอีกแล้วอะ
หลังจบคลิปนี้แล้วน้องๆอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เบ๊นโบ๊ทหรือกด Subscribe เพื่อรับชมการ์ตูนสนุกๆได้เป็นประจำ นอกจากนั้นน้องๆยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ทและที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เบนพี่โบ๊ทด้วยนะครับ